เห็นไหมเชื่อสายตาผมไหม ผมมองเบสแต่เด็กแล้วตั้งแต่ออกมาคนนี้ตั้งแต่คลอดมาปั๊บผมบอกเลยโอ้โหนางเอกชัดๆนะ ผมโม้ตั้งแต่ ตั้งแต่คลอดออกมาเห็นหน้าแล้ว ผมก็เริ่มโม้แล้วนะครับนางเอกชัดๆไอ้โบ๊ทเหมือนกันออกมาปั๊บเนี่ยเห็นหน้าปุ๊บโอ้โหพระเอกชัดๆน่าเห็นไหมไม่ได้โม้ เชื่อไหมสายตาผมเชื่อไหมอืม พ่อเป็นคนขับเลยใช่พ่อจะขับเองครับ น้องโบ๊ทเมื่อไหร่ออกเพลงใหม่ครับต้องรอเสียงแตกก่อนนะครับเสียงเสียงเป็นหนุ่มแต่ว่าเดือนหน้านี้ครับคุณบอยคนมักม่วนครับก็เอาผมไปออกออกเพลงใหม่แล้วนะครับเดือนหน้า นะครับ ทำปล่อย ช่วงปีใหม่นี่แหละ นะครับเร็วเร็วๆนี้ครับผมออกก่อนให้ให้ค่ายคนมักม่วนนะฮะ อย่าลืมนะครับ เพลงเมิดจอก อ่าเมิดเมิดจอกเมิดเมิดจอกเมิดเมิดจอกนะครับ เตรียมฉลองปีใหม่ ใช่ผมบอกนี่โอนางสาวไทยนางสาวไทยชัดๆนางเอกชัดๆเลยเนี่ยตอนคลอดมาใหม่ๆเลย ผมทำนายไว้แล้วนะครับ ไอ้ที่แปลกเนี่ยไอ้ที่ผมทำนายไว้มันเรื่องจริงหมดนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ บางคนก็หมั่นไส้ผมว่ามันโม้หมั่นไส้หมั่นไส้ไปเป็นไงทุกวันนี้ตะลึง เออไอ้บาสมันพูดจริงเว้ยอืม
Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the